ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ สำหรับอ่าง ห้วยมาหลง น้องรถยนต์มา บอกปลาลอยดีนะ เดี๋ยวผมขึ้นปืนกัน <laughs> เอ็น <coughs> นะครับ ปลาลอย เต็มแล้ว โอ้ไปแล้ว มันเห็นผมไหม ป่าตื่นเบิด เห็นอยู่ เดี๋ยว พี่น้องเพ่นเด่นนะ มันบังตานะ เดี๋ยวรอยมันเข้ามาข้างในข้างในนะ เห็นปลากันไหมครับตรงนั้น ลูกดอกตกต่ำว่ะ ดูน้องชายมา ได้หนึ่งตัวนะนี่ไหนดูปลาโชว์ปลาหน่อยครับ นี่แลมโบ้ฮันเตอร์นะครับ <laughs> มาก่อน
ปลาไม่ มาตกปลาก่อน
มาตกปลาแต่ว่าเห็นปลาลอย เรือปืนยิงเลย
เป็นจัด
นี่แหละตกดีๆไม่กินชอบกินลูกปืน <laughs> พอดีน้องโทรไปตามนะว่าปลามลอยก็เลยมาดูเมื่อกี้เลยเดินมาก็เห็นลอยอยู่นะยิงไม่โดนครับลูกตกยิงไกล ลูกตกเฉยเลย โอ้หน้าเขื่อนนี่ก็มีปลาลอยอยู่ครับ แต่ว่าลอยไกลครับ ระยะประมาณสัก เกือบ40 เมตรแล้วนะมั้ง เห็นปลาไหม โอ้มีแต่ไกลๆนู่นเนี่ยลองดูครับยิงโด่งไว้นะ อู้ข้ามว่ะ <laughs> ไม่โดนพี่น้องข้ามยิงข้าม ยิงข้ามก็ข้ามจริงๆว่ะผมยกข้ามไว้ประมาณคืบนึง ข้ามไปเลย ไปไหนแล้วครับ นู่นครับลอยอยู่นั่นครับ โดนไหม มันสายวิ่งอะ เอาไม่ใช่ป่ะ ไม่โดน มันยังลอยอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้ยลงไปแล้ว เห็นผมหรือเปล่าวะ ลมมันพัดด้วย ไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นห้างนี่แหละยิง นั่งดูกันครับ จะเห็นปลาไหมลมแรงขนาดนี้ ไปไหนวะ ไกลขนาด โดนเนี่ยนั่นน่ะ ขาดึงไปแล้วนั่นน่ะ บาดนี้ฟุกคักพี่น้อง โดนครับ สายวิ่งมาเยอะ วิ่งขาวๆยิงโด่งไหม <laughs> ฟังเสียงลูกออกไปกับท่อสายดิ โดนนะครับปลาวิ่งมาอยู่ ดึงแรงอยู่นะ <laughs> ตัวไม่ใหญ่หรอกปลานิลครับ ประมาณกี่เมตร30 เมตรได้นะ ปลายคางมันว่ะ มันจะหลุดไหมนะพี่น้อง โดนปลายคางมานิดเดียวนะครับ โอ้ย น้องกลับแล้วครับ ถอยรถกลับมาแล้ว <laughs> ดูนะปลาเห็นไหม ตัวนิดเดียวแต่ว่ายิงนู่นเลย30 เมตร โดนนะครับ ไปเอาปลาดู ลงไปเอาปลาไหมนะ ฮึกนี่นะ แต่ว่ามันฮึกมินมินว่ะว่ายักดึงขึ้นมา มันรุด ลงไปเอาเลยแล้วนะ ซ้ำก็ได้ลงไปซ้ำเลย
มาแล้วนะครับ
โอ้โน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 ฮึก มันคาดไปแล้วนะ ฮึกยังมันเฮ้ฮึกปลายข้างมันที่ คาดแล้วนะ ยิงไก่บ่ไก่ยังฮึกกันว่ะบ้านเนี่ย ฟุกคักไงว่ะ บ่เฮ็ดตัวเดียวเนี่ย มันไปเสบัดป่านะ มันขึ้นอยู่ข้างล่างนะเนาะ แต่มันลมพัดแห้งหายไป เสาจะแค่ลมก็ได้ พอได้ปิ้งให้พระค่ำอยู่ <laughs> ดึงขึ้นมา ขาดไปซะวะ ยก อีกนิดเดียวนึงเนี่ย <laughs> เกี่ยวบ่ได้กินเนาะ ยกขึ้นมาเห่งหีได้ลุดมือตกน้ำไปสำนวยแหละ <laughs> ไม่ได้กินเลย น้องได้หนึ่งตัวผมได้หนึ่งตัวนะ <laughs> พอได้เจียวใส่น้ำหลายๆ <laughs> โอ้ ลมมันแห้งโหพี่น้องถ้าลมไม่แรงนี่มันจะได้ยิงอยู่ตรงซอกข้างหลังนั่น ปลามันขึ้นดีอยู่ตรงนั้น ขวางแล้วครับขวางแล้ว เฮ้ยบ่ เฮ้ยอีกแล้วบ่ กลับบ้านดีกว่าว่ะ <laughs> เป็นยังมันวะ นี่นะปลาเข้ามาแล้วครับปลาแล้ว พี่น้อง เห็นไหมตรงที่มันดิ้นดิ้นดิ้น มันลอยสูงเลยนะ ระยะประมาณเท่าไหร่มัน20 25มองเห็นตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันหันหน้าอยู่นะ ตัวใหญ่กว่าเขาหน่อยนึงสีขาวๆโบ๊ะเลย ไม่โดนเหรอ เออ เฮ้ยปลาแตกขึ้นเลยไหม โอ้อะไรเว้ยมันยังยิงปลา เป็นหายเป็นคาดคักวะ เมื่อกี้ลมนิ่งๆอยู่ ปลาลอยดีอยู่ ช่วงนี้ หายหมดแล้วเพราะลมมันแรงมาครับสงสัยฝนตกฝั่งลาวนู่นน่ะ ข้ามเขาฝั่งนี้ก็เป็นประเทศลาวแล้วพี่น้องสปป.ลาว กลับบ้านดีกว่าครับ ลมแรงโพด ในป่าจ้องตัวนี่แหละพี่น้องเลย วันนี้ไม่หมานเลยยิงยังไงก็ไม่โดน ยอม นี่นะครับผลงานวันนี้ได้ปลา2ตัวนี่แหละผมได้ตัวนึงน้องได้ตัวนึง นี่ครับ น้องโบ้ น้องชายอยู่ที่บ้านนี่แหละ ก็ทำคลิปด้วยก็ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจของน้องโบ้ด้วยนะครับ อะไรนะ Lambo
แลมโบ้ฮันเตอร์
Hunter นะ เข้าไปกดติดตามให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะครับ ผลงานวันนี้ไม่หมานแต่ก็ไม่เหี้ยวนะ <laughs> ยิงไม่โดนครับวันนี้ ลมมันแรงด้วยเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าค่ำแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่ นี่ก็ให้น้องเอาไปต้ม เดี๋ยวไปหาเพื่อนนี่นะหาตนเนี่ย ต้มกินอยู่หน้าตนเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ปลาคอใหญ่เออพวกนี้ปลานิลเท้า <laughs>